สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเรื่อง แม่เลี้ยงใจร้าย ถ้าใครอยากดูเลยนะคะ ไปกันเลยนะคะ พ่อขาพ่อขาพ่อขา
我早就听说过你。
พ่อขา พ่อขา พ่อจ๋าว่าไงครับ วันนี้ไปทำงานไหมคะ ไปสิครับ เดี๋ยวถ้ากินเสร็จเดี๋ยวผม จัดกระเป๋าและไปทำงานนะครับ ค่ะ ให้แม่เลี้ยง นะครับ ค่ะ เดี๋ยวลูกไปนั่งรอนะครับ ค่ะ พ่อใจดีที่สุดเลย
我喜欢你。
ใจดีที่สุดเลย
谁有这个
ใจดีมากเลย เดี๋ยวไปนั่งก่อน เราอยากปั่นจักรยานจังเลย ปั่นจักรยานสนุกมากเลย จักรยานสนุกมากเลยนั่งก่อน จ๋า ผมพิเศษแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปทำงานค่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะกระเป๋า ก่อน 5,000 จากกระเป๋าเสร็จละ ที่รักเดี๋ยวผมไปนอนนะไม่ใช่เดี๋ยวผมไปทำงานนะครับค่ะ
ไอ้บอกพังหมดแล้ว
ลูกจ๋า บ๊ายบายนะจ๊ะ พ่อคะอย่าเพิ่งไปค่ะเดี๋ยวจุ๊บก่อนค่ะ ครับก่อนนะลูก พ่อไปทำงานแล้วนะ ค่ะ เดี๋ยวให้แม่เลี้ยงนะค่ะ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อน นี่ลูกใครให้ไปเล่นใครให้ไปเล่นจักรยานและที่นั่งฮะ ไปมานี่กับแม่เลย แม่เลย มานี่เลยลูกไปกินลูกต้องไปกินข้าว
我马上到。
ถ้าลูกกินเสร็จลูก เธอไปล้างจานนะ อาย ไม่เอาอายต้องเอา ต้องอายต้องเอานะ เดี๋ยวเธอไปเดี๋ยวอายไปนั่งรอก่อนนะค่ะจ๋าพ่อจ๋าลูกพ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋าจะไปไหนฮะพ่อจ๋าอยู่ไหนมาไปกินข้าว ไปนั่งนะคิดจะหนีเหรอฮะ ไปนั่งรอเลย นี่มันน้ำตาลจะบ้าเหรอฮะนี่มันอาหารหมา ไปกินเข้าไป อีอ้วนอ้วน นี่มันของน้ำนี่มัน ของกินหมานี่
不是我，有专门的
จะให้ทำไมฮะ
会让我挑最新鲜的给你。
โอ้ย โอ้ย
没人能清楚你逃出
โอ้ย
期间你被山西待在这里。
ขมคอมาก รู้สึกจะอ้วกมาก กินเสร็จแล้วค่ะลูกไปล้างจานนะค่ะ ล้างจานก็ได้ จะล้างจานเพื่อ10 ชั่วโมงผ่านไป นะคะจะกลับอาทิตย์หน้าเหรอคะได้ค่ะ ถึงละที่รักที่รักเรามาแล้วค่ะเดี๋ยวกอดนะครับ กอด
เอาน้ำมันหอยไปป่นนะก็ไปสิ ทำงานไม่
เย้
แล้วไก่
ที่รักที่สุด
ไก่
ที่รักน่ารักที่สุดเลย
ไก่
ไอ้บองเว้ย เดี๋ยวไปดูลูกก่อนว่านอนหรือยังนอนแล้วค่ะเดี๋ยว
หมดนั่นแหละ
ค่ะเดี๋ยวผมไปดูนะครับค่ะอ้าวลูกนอนละ อายพ่อกลับมาแล้วลูกพ่อจ๋าเดี๋ยวกอดนะ ครับก่อนนะครับ กอดเสร็จแล้วครับ กินข้าวเสร็จหรือยังตอนเย็นอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปนอนนะ ไปนอนกับอาอายนะค่ะ ถึงเวลานอนละ นอนละ เช้าต่อมาและลูกนะค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวกอด ลูกเลยแม่ก่อนนะค่ะเดี๋ยวกอดก่อนนะ เดี๋ยวกอดนะ ค่ะ
哎，
พ่อน่ารักที่สุดในโลกเลยผมไปทำงานแล้วนะ นะครับค่ะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อกลับนะค่ะ
不用，5个月回去就行了。
那我们先走了。
先注点自己，
10 ชั่วโมงผ่านไปฝนตกแล้วเดี๋ยวนอนดีกว่า เดี๋ยวนอนดีกว่า เจ้าแม่เหมียวน่ารักเลยเดี๋ยวนอนนะ นอนละ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
私生活，
ฮะอะไรนะคะตกเครื่องมันกลับบ้านเหรอคะ ค่ะ ไอ้นี่แล้วไอ้อาอายน่ะ อาอายอยู่ไหน อาอาย อ้าวอาอายอยู่นี่นี่เอง เข้ามาทำไม ฮะ อยากจะเลี้ยงแมวเหรอ ฮะไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยล้างให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปนอนตรงนี้ทำไมล้างให้สะ อาดเดี๋ยวนี้เลยนะ ล้างให้สะอาด จ้าพ่อ พ่อ จะไปเดินตากฝนทำไม จะไปหาพ่อทำไม ล้างให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ
你
อะไรเนี่ย
或许
ฮะ เนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ต้องมาพูดเลย
不只是一个小女生的一
ไปกินข้าว
那肯定。
10 ชั่วโมงผ่านไป มาแล้วลูก เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำแล้วก็นอนนะ
你想的什么都行。
กินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วค่ะ เช้าต่อมา อ๋อแม่
猫
ที่รักเดี๋ยวผมไปทำงานนะ
猫啊，吃饭了，
ดูแลลูกด้วยนะ
猫砂盘上了。
ค่ะ
要。
嗯。
ไปทำงานก่อนดีกว่า พ่อจ๋า พ่อจ๋า
后来就是你们家了，
พ่อจ๋า
会好好照顾你的。
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
别把我算上啊！
พ่อจ๋า
心要处处。
你说什么？
แม่เลี้ยงใจร้ายมีอะไรเปล่าครับ
我在介绍你呢，
แม่เลี้ยงใจร้ายค่ะ
夸你长得帅。
พ่ออย่าไปนะ
但是吧，总叫他小猫咪可不行，你想想。
หนูขอร้องเถอะ บอกที่รักคะ ที่รักคะทำไมเลี้ยงลูกแบบนี้ครับ
为什么不行？
ไม่ใช่นะ คุณโกหก ไป ไปลูก
那你还发火吗？
ไป ดูผมไปนอนเลย
你不管。
ไม่ใช่
两年把你关起来。
10 ชั่วโมงผ่านไปอิวนอนได้แล้วนะลูก ไม่ต้องไปสนใจแม่หรอกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
我还是希望
ถ้า เอ้ยไม่ใช่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากทำละครอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าใครอยากทำละครอะไรคอมเมนต์มาได้จ้า บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ